เออ อยู่กลางป่าจ้ะ นาของพ่อต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆสามารถสร้างบ้านได้เลย ถามว่าชอบบ่ระหว่างสังคมกรุงเทพกับสังคมนี่ หมีก็ คิดว่าอีกบ่โดนดอกอีกสองปีเราจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่จ้ะก็สงบเงียบ เรา ไม่มีแสงสีสังคม สิ่งที่เราอยู่ไฟฟ้ามันบ่ถึงตรงจุดเนี่ยจ้ะ เราจะใส่ระบบโซลาร์เซลล์นะพี่น้อง ใส่โซลาร์เซลล์นอนกลางคืน แถวนี้จะเต็มไปด้วย ปลูกยางพารา เขาเจ้าจะมารับถึงที่กรีดแล้วก็มารับถึงที่เลย อันนี้คือป่าที่พ่อปลูกไว้คือมันที่ดินหลายเพิ่นเพิ่นก็เลยปลูกป่าพี่น้องปลูกป่าแล้วมันสร้างบ้านได้นำ ตรงนั้นจะเป็นป่าบักม่วง ปลูกไว้กินมีบักม่วงมีขนุนพี่น้อง ไม่ได้ซื้อเขาดอกพอถึงฤดูกาล อันนั้นก็จะเป็นสวนผัก ผ้ายางผ้าอ้อมชมป่า เอาต้นไม้มาลงพี่น้อง แล้วก็พาชมนา เก็บภาพความทรงจำไว้โดนๆข่อยจะได้กลับมาอยู่ มา นี่เนาะข่อยก็มาชื่นชมมัน เดี๋ยวข่อยพายางเข้าไป สวนยางพาราพี่น้อง มีสุ่มเฟี้ยง ที่นี่ ล้อมรอบด้วยป่ายางพารานะคะ อันนี้เป็นฤดู แล้งแล้วมันก็จะเป็นจั่งซี้จ้ะ เข้าเจ้าก็จะมากรีดยางอยู่นี่ พี่สาวคนโตเขาเจ้าจะมากรีดยาง เย็นสงบ แต่ว่ามีว่า เออ นี่ เขาเจ้าจะมากรีดยางห้อยกรีดยาง เขาเจ้าก็จะมากรีดยางที่ตรงนี้ไปขายจ้ะ อันนี้เป็นสวน สวนของหมี ของพ่อหมีปลูกไว้เนาะ นี่พี่สาวเพิ่นจะมากรีดยางไว้ ก็ได้เงินอยู่จากการกรีดยางเนาะ เพิ่นขยันเพิ่นก็จะขยาย ขยายต้นยางไปอีกปลูกขยาย เพราะว่ามันได้เงินหลายหลายกว่าปลูกข้าวนะ เพราะว่าสำหรับพวกเราเรา บางคนเขาเจ้าก็ปลูกยาง กรีดเองก็ได้ เดือนละสี่หมื่นจั่งซี้นะพี่น้อง ได้ผลประกอบการจากการกรีดยางเขาเจ้าก็จะปลูกยางหลายกว่าปลูกข้าว ส่วนเฮาส่วนตัวเองคิดว่าถ้ากลับมาอยู่บ้านก็ ทำเกษตรผสมผสานพออยู่พอกินกับพ่อบ่ได้ลิ้นดิ้นรนอิหยังมากมายขอให้ได้อยู่กับพ่อกับแม่ก็มีความสุขแล้วจ้ะ มื้อนี้พามาเบิ่งสวนยาง บ๊ายบาย